เปบ้านเลโก้แล้ว วนยาก
มี borrow ผมมี borrow
พี่อยากไปช่วยนะ พี่หลับอยู่อะ เราตื่นเราไปช่วยแล้วกันนะ
ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ ก็เข้ากันมากดติดตามเยอะๆนะครับ เป็นเพจ Facebook ของผมเองนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BoFFYKungCH นั่นเองก็วันนี้เราก็จะมา คลิปแรกของเราก็จะมาเล่น Dead by Daylight นะครับกับ <coughs> Survival นั่นเองจะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลย โอเคเริ่มเกมแล้ว มันมีใครบอกไหมครับว่ามันเป็นตัวอะไรไม่มีเนาะ
ไม่ถึงอะไรอะ
โอเคเฟดดี้ครับ
ลงแล้ว
อ๋อตัวในเกมนี้ไง
เฟดดี้เฟดดี้คูเกอร์
มีรุนไหมไม่มีโอเค
ไม่มี
น่าจะเอาตาดำมาไม่ได้
ใช่เฟดดี้อะตาดำดีนะเห็นไม่ว่าจะอยู่ระยะไหนเห็นหมด
เฟรดดี้มีตาดำ
ใกล้หรือไกล เวลาเข้าฝันนะ
อืม
ปั่นไวมาก น่าจะอยู่ทางบ้านเล็กปะไม่ใช่ดิ บ้านใหญ่แน่เลย killer เกิดบ้านใหญ่
ไปโดนแล้วน่ะ
โอ้
นี่ไงรออยู่
ไปนะ
เข้าฝันแล้วมืดมากเลย โอเคเดี๋ยวไปเอานาฬิกาก่อน ไม่ใช่เอานาฬิกาดิไปออกจากฝันก่อน
เอาว่ะเดวิคิงสายเปย์ว่ะ เปย์อร่อยจัด
ปั่นอยู่หลังรถแดงนะครับ
พยายามเคลียร์โซนกลางแมปก่อนก็ได้นะมันจะได้โซนเครื่องง่าย
โอ้โห
โอ
เดวิดเปย์ไม้แบบแมนนี่ก็เปย์แล้ว
้ ให้เขาเปย์ไปเถอะไม่เป็นไรหรอก แค่ขออย่างเดียวเปย์บ้านเลโก้แล้ว วนยาก พี่อยากไปช่วยนะ
มี borrow ผมมี borrow
พี่หลับอยู่อะ เราตื่นเราไปช่วยแล้วกันนะ เขาเริ่ม ให้พี่ไปช่วย
เขาไล่เขาเฝ้าด้วยนะเมื่อกี้ เขาเล่นเฝ้านะตอนนี้มี เดวิดคิงโดนเฝ้าเลยเมื่อกี้
เราไม่ต้องรีบเพจก็ได้นะเพราะว่า บางที killer เขายังเดินออกไม่ไกล
เฮ้ยระเบิด
ไม่เมื่อกี้เขายืนจูบเลยยืนแบบยืนเฉยๆไม่ไปไหนเลย
เราซ่อมรอก่อนก็ได้เพื่อนจะเสร็จต่อมันก็
ผมปั่นอยู่หลังไอ้ตรงที่เพื่อนโดนแขวนเมื่อกี้
นานอยู่
ปั่นอยู่หลัง
ซ่อมเสร็จละ
โอเคเสร็จอีกหนึ่งเครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จนะครับ
ไม่นะความแม่นไม่มีเลย
เสร็จอีก เขาซ้ำเดวิดมากเลยตัวนะเดวิดมีแทงหลังไหมนะ
ไม่น่ามีนะถึงมีก็น่าจะหมดแล้ว
ไม่มี
ว่ามัน หิวไหม ไม่หิวหรอ
เฮ้ย
เขาเฝ้าปั่นไปเถอะพี่เขาเฝ้า ยังไงเขาก็ไม่มาเขาเล่นเฝ้าเดวิดแล้ว
หิวช่วย
มาแล้ว
เขามี perk อะไรบ้างดิพี่
ยังก่อน
บาร์บีคิวทานาโทอะไรไม่มีเนี่ย
อาจจะเซอร์ไพรส์ตอนหลังก็ได้โนวัน
อุ้ยอาจจะเป็น perk ล็อกกั้นประตูก็ได้นะถ้าเขาเล่นอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีโนวันใช่ ไม่ได้ การถึงไม่เปิดประตูก็ไม่มีประโยชน์
หิวครับหิวครับ
ไม่นะเพื่อนโดนอีกแล้ว
เพื่อนเพื่อนตาย เพื่อนน่าจะตายแล้ว
เพื่อนตายแล้วแทงหลังไม่มี
เร็วดีวะเร็ว เร็ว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 จะได้จะได้
เขาว่าไปเครื่อง เขาว่าไปเครื่อง
จบ
โอเค
เปิดไม่สวย
เปิดประตูไป เปิดแล้วออกเลยก่อนที่จะมีคนโดนแขวนน่าจะมีกั้นประตู
ไม่รอ99ก็ได้รออีกคนนึงมาถึงค่อยเปิดก็ได้
เอ้ยโดนแทงหลัง
อยู่ไหนอยู่ไหนมีคนอยู่ไหน
เฮ้ยเขามี perk เปิดประตูช้าด้วย
อยู่แถวประตู อยู่แถวประตู
ประต
ทางขวางประตูทางขวาใกล้ๆอ่ะที่เพื่อนตายเมื่อกี้ประตูใกล้ๆกับเพื่อน
ูเครื่องเสร็จใช่ไหม
เขามี perk เปิดประตูช้านะครับ
ตายเมื่อกี้
Perk จดจำค่า แต่ว่าเกมนี้เขาไม่ได้ไล่ขาแมงมุมไงเขาไม่ได้เก็บ stack ไปเลยเปิดไว
99แล้วใช่ไหม
ผมบอกแล้วเขาไล่ผมยับตลอด
อีกคนออกได้เปล่า
ออกได้ครับออกได้
ตัวอยู่ทางไหนวะลงทาง
ประตูอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กรออยู่รออยู่ มารับบอก หรือจะเปิดอีกบานก็ได้นะเดี๋ยวยื้อเวลาให้
มันมี perk เปิดประตูช้าดิ
มีนะมีอยู่
วิ่งไปทางบ้านเล็กเลยก็ได้ครับตรงไปตรงไปครับตรงไป นั่นไงครับประตูด้านหน้าเลย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเปิดยังนะอาจจะยังไม่เปิดนะบ้านนี้น่าจะยังเลย เออใช่ยังไม่เปิด
โหบ่อเลือดขนาดนี้ปริวานเถอะจริง โอ้ยแต่มันก็ออกได้สบายๆนะน้อง
อ๋อนี่ขาแมงไอคนที่เป็นขาแมงมุมอ่ะ จะเปิดไวคนเดียว
อืม อืม
เร็วสิเร็วสิเร็วสิ
โอเคเล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยวมาห้องจะแตกนะคือแอดกันก่อนแอดกันก่อน
ปลาโกน
วิ่งไป
ว้าว